สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ การเพิ่มไลค์ Facebook นะคะมี 2 แบบ แบบแรกนะคะ ก็เป็นแบบบัญชีคนไทยก็คือหมายถึงเป็นคนไทยนะคะ ที่มาไลค์เรา แบบที่2นะคะเป็นบัญชีคนต่างชาติ ก็คือจะหมายถึงเป็นคนต่างชาติค่ะที่มากดไลค์เรา เอาละค่ะในส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ต้องบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ซับซ้อน ยอดขึ้นไวนะคะ รอยอดไม่นานไม่ต้องรอคิว ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มไลค์ Facebook ไม่ใช้รหัสค่ะ ดังนั้น account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเราใช้แค่ลิงก์ Facebook ในการทำเท่านั้นเอง เพียงแต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องตั้ง Facebook นะคะ เป็นแบบสาธารณะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มไลค์ Facebook เนี่ยถูกกฎ Facebook 100%ค่ะ ดังนั้น account เพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอน อันนี้ confirm เลย เพราะว่าอุ้มอ่ะก็ใช้งานจริงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราอย่ารอช้านะคะ เราไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าขั้นตอนการเพิ่มไลค์ Facebook ทำยังไง
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pumpfor.com จากนั้นนะคะ ล็อกอิน password กับอีเมลเข้าไปเลยค่ะ การบริการให้เลือก Facebook คนไทยค่ะ ส่วนหัวข้อแพ็กเกจนะคะ อุ้มก็เลือกไลค์โพสต์ Facebook คนไทยค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้เรานำลิงก์ Facebook ที่เราต้องการจะทำไลค์มาใส่นะคะ เดี๋ยวต่อไปอุ้มจะสอนวิธีคัดลอกลิงก์นะคะ ก็ไปที่ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เลือกมา1โพสต์ค่ะ ว่าเราต้องการจะไลค์อะไร สามารถทำได้ทั้งไลค์ status นะคะ ไลค์โพสต์ที่แชร์ ไลค์รูปภาพ กดคำว่าแชร์ที่ใต้โพสต์นั้นๆนะคะ จากนั้นมองหาคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางนะคะ ส่วนคำว่าจำนวนเนี่ยก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำไลค์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะของอุ้มมีอยู่ที่ 20 ไลค์ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ รอไม่นานก็เริ่มมี noti แจ้งเตือนนะคะ ว่ามีคนมาไลค์โพสต์เราแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ 126 ไลค์นะคะ เมื่อกี้อุ้มใส่ไปที่ 100 นะคะ ร้าน Follow ไทยนี่งานดีมากเลยค่ะ ยอดขึ้นไว เนียนแล้วก็ไม่จกตาด้วยค่ะ คนที่มาไลค์เป็นคนไทยแท้ 100% เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเพิ่มยอดไลค์ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ ก็จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงนะคะ แบบไม่จกตา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานด้วยค่ะ เราไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลยนะคะ เพราะอุ้มเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนน่าจะเห็นจากในคลิปนะคะ ว่ายอดขึ้นจริงแบบภาย1นาทีเท่านั้น เอาละค่ะ ส่วนใครที่สนใจอย่ารอช้าสามารถทักหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pump follow ค่ะ ร้านของเราเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดแล้วเรามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาตรงไหนนะคะ หรือมีคำถามสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยค่ะ เรามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ